พระราชพิธีนั้นมีอะไรบ้าง ที่สำคัญก็คือว่ามีการเอา พระรูป แทนพระองค์ ของกษัตริย์อยุธยา 33 พระองค์มาตั้งเอาไว้ ทำพิธีบวงสรวง ภาพอีเวนต์ในเครื่องการจัดงานนั้นก็คือเป็นการรื้อฟื้นภาพความยิ่งใหญ่ของอยุธยา พระราชพิธีสำคัญก็คือพระราชพิธีรัชมงคล ร.ศ. 126 พิธีนี้เป็นพิธีใหญ่มากของรัชกาลที่ 5 และเป็นพิธีใหม่ไม่เคยมีการจัดมาก่อน ด้วยความคำนึงถึงว่าตัวรัชกาลที่ 5 เองเนี่ยครองราชย์เสมอด้วย พระรามาธิบดีที่ 2 สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 กษัตริย์อยุธยา เพราะฉะนั้นเนี่ยในทีมของบริหารเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น อีเวนต์มันเป็นเหตุการณ์สำคัญ ก็เลยอยากจัดบวงสรวงใหญ่ ให้กับอดีตบูรพกษัตริย์อยุธยา รัชกาลที่ 5 และกรมพระยาดำรง ก็เลยเลือกที่จะมาจัดพิธีตรงที่ บริเวณพระราชวังเก่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระราชวังเก่ายังรกเต็มไปหมดนะฮะ ก็เลยสั่งให้พญาโบราณราชธานินเนี่ยเข้ามาทำการขุดสำรวจแล้วก็ถากถางที่ แล้วก็ปรับพื้นที่ให้กลับไปอยู่บนฐานดินเดิมของตัวอาคาร คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นเนิน เพราะว่าทับถมกันเป็นเวลาเป็นร้อยปีนะฮะ ตัวพญาโบราณก็เลยเข้ามาสำรวจขุดค้นแล้วก็ ขุดเปิดหน้าดินจนไปถึงดินเดิม ก็เลยปรากฏฐานอาคารเนี่ยโผล่มาแบบนี้ ในการนั้นใช้เวลาการเตรียมงานประมาณปีกว่า ใช้แรงงานสำคัญคือนักโทษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะพูดได้ว่างานโบราณคดีครั้งแรกของประเทศไทยเนี่ยทำโดยนักโทษ คือภายในงานเนี่ยต้องเตรียมสถานที่ ในการเตรียมสถานที่นั้นเนี่ยใหญ่โตมากกว่าที่หลายคนคิดก็คืออย่างแรกก็คือมีการก่อกำแพงเมืองขึ้นใหม่ ยาวตามที่เห็นในรูปนั่นแหละ เราไม่รู้ว่ายาวแค่ไหนด้วย แต่ในรูปนี้ก็เห็นว่ายาวมาก แต่เป็นกำแพงชั่วคราวนะฮะ พอเสร็จพิธีก็รื้อลง คุณจะเห็นภาพที่มีปราสาทด้านหลัง ยอดปราสาทแหลมๆใช่ไหม มันคือยอดปราสาทอันนี้นะฮะ เพราะว่ามีการสร้างอาคารชั่วคราวเนี่ยทับบนฐานพระที่นั่งสรรเพชญปราสาททั้งองค์เลย มีอาคารประกอบอื่นๆด้วย มีการสร้างพระพลาบนพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ตรงนั้น สร้างเป็นพระพลาขึ้นมาสำหรับเป็นที่จัดเลี้ยงคือกินอาหาร ส่วนลานด้านหน้าจะเห็นจากรูปมีประชาชนเต็มไปหมดเลย พระราชพิธีนั้นมีอะไรบ้าง ที่สำคัญก็คือว่ามีการเอา พระรูป แทนพระองค์ ของกษัตริย์อยุธยา 33 พระองค์มาตั้งเอาไว้ ทำพิธีบวงสรวง และพอทำพิธีบวงสรวงเสร็จก็จะมีการแสดงอยู่ในบริเวณนี้ เต็มไปหมด พระราชพิธีเนี่ยคือทำการสังเวยเทวดาบวงสรวงกษัตริย์อยุธยา เป็นการสร้างความเชื่อมต่อ ในแง่นี้คือการสร้างความเชื่อมต่อ ระหว่างราชวงศ์จักรีกับ ราชวงศ์ของกษัตริย์อยุธยาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่อีเวนต์เนี่ย เหตุการณ์นี้เป็นพิธีกรรมใหม่ ซึ่งสร้างความเชื่อมต่อ ระหว่างประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์เข้ากับราชอาณาจักรอยุธยา นะฮะและเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องกลับมาทำถึงอยุธยาที่เคยทิ้งร้างไม่เคยมีใครสนใจ ก็เพราะว่าอีเวนต์นี้มันสร้าง ความเชื่อมต่อทางประวัติศาสตร์ในลักษณะอย่างนี้ ภาพอีเวนต์ในเครื่องการจัดงานนั้นก็คือเป็นการรื้อฟื้นภาพความยิ่งใหญ่ของอยุธยา แม้เพียงบางส่วนในช่วงเวลาแม้เพียงไม่กี่วัน 4-5 วัน ให้มันปรากฏขึ้นต่อเจ้านาย ชนชั้นนำสยามในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ความทันสมัย ให้เห็นอดีตของตัวเอง อีกครั้ง อย่างแบบเชิงประจักษ์เลย รวมถึงประชาชน ที่ถูกเกณฑ์หรือถูกชวนเข้ามาเนี่ยก็เห็นภาพของราชธานีอันยิ่งใหญ่ พระราชวังอันยิ่งใหญ่ที่เป็น ราชธานีมา 417 ปี ผ่านอีเวนต์ครั้งนั้นนะฮะและจุดนี้เป็น turning point ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์